ด่าเป็นโคตรเล็กเลยไอ้เหี้ย
คือด่านทำไมเป็นอย่างนี้วะ ไอ้ยังมีได้เปรียบแน่ๆ เอ้ย
โอ้ย
อาวุธ
อาวุธ
เหลี่ยมไอ้ควายเอ้ยอาวุธเหลี่ยม
ไอ้กูได้
อาวุธ
ตี
อ่า
แทง คม
โอ้
อาวุธอาวุธ อ่า
ทิ้งระเบิดคนไม่ให้เกียรติ แทงแม่งเลยหลบได้เหรอ
เอ้ย
โอ้ยกูตั้งท่าอยู่
ประกอบเป็นรถไม่
โอ้ย
ลงมาได้แล้วมึงอะ
มึงอ่ะ
มึงอะไรเนี่ยไม่ต้องพูดไม่ต้องพูด
โอ้ย
ทิ้งระเบิดให้คนไม่ให้เกียรติ
เออ
อุ้ย
ยังขึ้นมาได้อีกเหรอ
ไม่ให้เกียรติ
โอ้ย
ว่า
แบบโคตรเล็กอ่ะ
ไม่ได้เล่น
ไม่ให้เกียรติ
โอ้ย
อะไรมึงไม่ให้เกียรติ ไม่ให้เกียรติ
โอ้ย
ทิ้งระเบิด
โอ้ย อย่างแรง
แทงหน้าอู้ไม่โดน
โดนโอ้ย
แทงแม่งเลยทิ้งระเบิด
ไอ้ควายเอ้ย
อ้าไปเว้ย อ้า
แทงทิ้งระเบิด จวกจวกอ้วก
ระเบิด ทิ้งระเบิด
ต่อยแม่ง
ตีไง
อ้วก
กูจะต่อยกูไอ้
เฮ้ยกูตุ้ม โดนแน่มึง
เอ้า
นี่เต็มเต็ม โอ้ไม่โดนใครเลย
อุ้ย พวกมึงพวกมึง
ลูด ฉีดเว้ย ลูดลูดลูดกูเป็นเครื่องจักรนะเว้ยให้เกียรติกูหน่อย
อุ้ย
หรือมึงไม่ให้เกียรตินะ
กูอะไรกูไม่ให้
ฉีดแม่งเลย
กูไม่ให้เกียรติ
เฮ้ยอุ้ย อุ้ย
โอ้ย
ว่า เจอกูแน่กูชาร์จก่อน หาที่ชาร์จก่อนได้แล้ว
โอ้ย
หมุนหมุนหมุน
โอ้ยตัวเหี้ยอะไรโคตรโกง
ฉีดแม่งเลยโอ้ยไม่โดนโอ้
ไม่ให้เกียรติ
ไอ้เหี้ยอีกนิดเดียว
ก็ไม่
ต้อง save แล้วต้อง save แล้ว
ไม่ให้เกียรติ
หลังดูหลังหลังดู
ไม่ให้เกียรติ
อ่า
เนี่ยนะไอ้หลังเคยเห็นแบบนี้ป่ะเนี่ยหลังดูดู
อ่า
ไอ้แม่งดูกันเดี๋ยวควาย <laughs> ล่วงแล้ว
ไม่
อยากดูอาอยากดูอา
อ่ากูหลบได้ไอ้ควายเดี๋ยวอย่าพึ่งดีกว่าต้องฆ่าแม่งก่อน นี่ไง
โอ้ย
หลังดูหลังดูเนี่ยเวลาล่วงเวลาจะล่วงเนี่ย จึ๊บจึ๊บเป็นไง
เล่นที่อะไรกันเนี่ย
คนเฟี้ยว ไม่ได้แดก
แหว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 
อ้วกอ้วกอ้วก
อ้าวเฮ้ย
หยิบได้ธนูแล้ว
เออเอาว่า
โอ้ย
อุ้ยไอ้เหี้ยเอ้ย ไม่ให้เกียรติกูหลัง นี่นี่ กูหันแม่ง
โอ้ยโคตร อ่ะ กูยังไม่รู้ตัวกูทำอะไรได้
หัน อ้วก อะไรมึงนี่ นี่ ไอ้ควาย <laughs> ไม่โดนนี่เอาไม่โดน
แกคิดจะไม่เกลียดฉันสินะ เออ
หั่นแม่ง
โอ้
โอ้ย
ไป
นี่ทำไมหลังมันแรงจังวะ เฮ้ยระเบิด
ระเบิดระเบิด
โอ้เช็ด
อ้า
ตุ้มตุ้มตุ้ม
โอ้
ไอ้
โดนนะ
เฮ้ย
โดนนะ
ไม่ไม่โดนสักคน
โดนนะ
โอ้ยไม่ได้เล่นกันพอดี
ทิ้งระเบิดไม่ได้เจอกันนานนะหลัง เขาแทงหน้าหน่อยเลยนี่
อ้า
ทิ้งระเบิดให้คนไม่ให้เกียรตินี่
ไม่
อ่าด่าเลยด่าคนหัวล้าน
เออเหี้ยลาดหัวโลนโลนโลนเม่งเม่ง
ตัวกูจะหัวโล้นอ้าวไอ้หลัง
เอา
ไอ้เหี้ยนี่เป็นเหี้ยเนี่ย
เอา
กลัวอะไร กลัวอะไร
ลาดไม่มีสมองแก่
เพื่อ นี่ไงฟาดแม่งโอ้ยหลังไม่นะ
โอ้ย
อะไรมึง ฟาดแม่งเลย
ไอ้ควาย
อุ้ยอุ้ยอุ้ยเหี้ย กระชากลากอะไรมึงไอ้หลังอุ้ย นี่ไงไป
เฮ้ย
มานี่
ไม่
เหยียบ
มานี่ไป
โอ้ย
เออ
โอ้ยไอ้เหี้ยยังจับกูมาฟาดอีกเหรอ
ฟาด ดึงตัว
เฮ้ย
นี่ไงฟาดแม่งลากมาได้ฟาดแม่ง
ไม่น่าโดนเลย
โอ้ย
เลย
โคตรแรง
ไอ้ลัง
ไม่
ฟาดแม่งเลย เกี่ยวเฮ้ย
ไอขนาดไหนกันเชียว
เฮ้ยเหี้ยระเบิด
เอาเฮ้ย
หลังดูหลังหลังนี่ไงทิ้งตัวทิ้งตัวปึ๊บ
เออ
เฮ้ย
ต่อยแม่งเลย
โอ้ย
ไม่ไง
โอ้ยเหี้ยตายไปตายปะตายตาย
โอ้ย เออ โอ้ย
ได้เวลามึง
ไม่
อ้า
เหี้ย
ลากแม่งอุ้ย ไอ้เหี้ยแม่งจุก
ฮ่า
เอ้า มึงดูเคยเห็นเดินชมจันทร์ป่ะเจนี่
เดินชมจันทร์
นี่ไงเดินชมจันทร์เฮ้ยมันได้ไม่ไกลมากวะ
เดินหน้ามึงอะ
นี่ไงเดินหน้ามึงอ่ะ
โชกแสลมอ่อน
มึงอ่ะอุ้ย
โชกสแลมโชกสแลม
ฮือ
ตัด
สแลมคอมึงสแลมคอมึง
เอ้ย
มานี่
โอ้ยเหี้ยจับ
ฟาด เฮ้ยเหี้ยจับกูโดนอีก
นี่ไง โชกสแลมอ่อนอยู่
ไอ้เย้ย
นี่ไง โชกสแลม
โอเค
เฮ้ย
โอ้ยเหี้ยอะไร โอ้ย
เฮ้ยเหี้ยเกือบ ว้า ไอ้เหี้ยกูตายอีกแล้ว
เออ
โชกสแลมโชกสแลม โชกสแลม
อ้า โอ้ย
นายหลังไม่โดน
เก็บวุฒิ ไปแล้วไอ้เหี้ย ได้เวลา ลาก
ทำไร
เอ้ย
โอ้ยเฮียโดน
เออ
มานี่
อ้า
ฟาด
ไม่ไง
โอ้ย
โอ้ยเฮียกูโดน
มึงไม่ให้เกียรติกูเหรอนี่
โอ้ ไอ้สัตว์เอ้ยไม่ได้เล่นกันพอดี
มานี่นี่
โอ้ยอีกแล้วเหรอ
มึงไม่รอดแน่
มึงอะ
อ้ว
โถ
อ้ากูสารอด
แลม
เหี้ยเฮ้ยเดินจำจัน
กูไม่น่าแตกตอนเริ่มเกมเลย
อะไรอะไรอะไรนี่ไม่ให้รูปครับไม่ให้รูปนี่
คัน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 นะครับน้อง
ไอ้สัตว์เอ้ย อะจุ๊บ
นี่ไงน้อง
ไอ้ควาย
เล่นไอ้เหี้ยเล่นกันอยู่สองคนอีกแล้ว
มีอะไร
อะไร อุ้ย
อะไร
โอ
โอ้โห้
มึง
ยเอ้ย
เหยียบหัวหัวโล้นๆนี่เหยียบแม่งไอ้สัตว์
ไอ้ย่ำหน้าไปเลย
เหยียบแม่งเลย
ห้าพันกว่าว่าไง
ตักเลือกตัวแล้วสิเด้อ
ไม่มีเล่นกันอีกแม่งไอ้เหี้ยปั๊มแม่งทุกวัน
ไอ้เฟิร์สไม่ไม่เกลียด
เล่นตัวไหน นี่
ชิงกัน
มาหลัง ไอ้ควายเหี้ยกูได้แล้วแหละ
อ่า
เฮ้ย
นั่นแหละ
ควายมึงก็โดนกูกระทืบเหมือนเดิมอ่าชิงเงินด้วย
เฮ้ย ลูเซียนว่ะ
มึงเป็นตัวเหลืองไอ้หลังอย่าโดดลงไปตาย
ลูเซียนว่ะ ตัวกูอาจจะแปลกแปลกว่ะ
โอ๊ย
นี่เปิดเลยเขาไม่หลงแล้วเขาเปิดหน้ากันเลยมึงด้วยนี่ ดับเบิลหมัด
ได้เล่นเด
โอ๊ย
โอ้ยไอ้เหี้ยเอ้ย
เว้ย
นี่ฟัน
เกิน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 ไป
นี่นี่ เขียนไป
แย่
ฟัน โอ้ยโอ้ยโอ้ยแทง ฟาบฟาบ โอ้ยไอ้เหี้ยเอ้ยโอ้อะไรวะเนี่ย
จง เฮ้ย
อ่าอย่าตก
สวบสวบอุ้ยเหี้ยแทงแม่ง
ไป
กูไม่เก็บออกไป ออกไป
ดินขนาดมุดดินขนาดมุดดินของคาคาชิ
เออคุยกูไม่บูนละ
ไม่เอาเลยปืนดีกว่า
มุดดินเอาไว้
ปืนนี่
โอ้ย
เสาเสาเสาหลักไฟ เสา
โอ้ย
อุ้ย
หลักไฟเว้ยเสาหลักไฟ
กูโดดหลบได้ไงวะ
เว้ยเลยอ่ะ
เสาหลักไฟ
อะไรมึง
ฮาสกิ
ปัดฝุ่น
ฮาสกิ ตีไง
ไม่เสาหลักไฟ
โอ้ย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 เจ็บ
นี่เจอคุณโลก
ยิง
ไอ้ อ้า
ไม่ตายโดนตัดตรงๆเนี่ยแหละ
เฮ้ยหลบ หนียิงแม่งอุ้ยเชี่ยหลบหลบยิง
เออ
ยิงโอ้ยเฮ้ย
ตี ธรรมดา เสียบเสียบ
โอ้ย โอ้ย
เสียบมาดิ
มึงไปเอาตรงนู้นดิอ้า
ยืนกดดันก็ได้คิวเลี้ยวไงล่ะ
ฟันฟันฟึบฟึบ
นี่ โอ้ยไม่ได้เล่นกันพอดี
ฟันฟัน
ไม่ไม่
เฮ้ย
โอ้ย
อ๋อ
เอาเหี้ย
ไม่
ตายเหยียบเองว่ะ
เออ อ้า
ฟัน ฟาบฟาบ
เดี๋ยวนะ
เอ้า
คนพบท่าใหม่
โอ้ย
เออ
นี่ไงฟันขึ้นไป ฟอบฟอบ
วางเองให้คนอื่นเหยียบ
เออ
นี่ไงลงไป ฟันไปหลัง
โอ้ย
เอาล่ะตายละ
โอ้
มึงอะ
กูอีกแล้ว
โอ๊ย
ตูม
นี่ไงมึงก็ไม่ต้อง มึงก็ไม่ต้อง
เฮียเฮีย เฮียเฮียเฮียอ๋อ เสียบ ไอ้ควาย
นี่ไงไปข้างหลัง
ไม่ได้เล่นกันพอดี
ไม่เก็บกูไม่เก็บนี่ของกู
แต่ละตัว
ตัดตรงๆโอ้ย
โอ๊ย ปิ้ว เพียวผงเพียว ปังปังปัง ปังปัง โอ๊ย
เอา
ยิงระเบิด
โอ้ย เชี่ย
ยิงแม่ง ปุ้งปุ้งปุ้งเอาไม่โดน
เสียบ
เฮ้ย
เฮ้ย ยิง
โปรก็จะเล่นกันว่ะ
กูไม่ไหวมึงแล้ว
มึงตายแน่ไอ้เหี้ยเลยกูขาว
กะโหลกกะโหลกทำเหี้ยวะเนี่ย
โอ๊ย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 
เอ้ย ไอ้ท่าดีอีกแล้วเหรอ
มึงไม่ ไม่เกลียดกูเหรอ
โคตรเกลียดเลย
มึงไม่ให้เกียรติกูเหรอ
อ๋อ คุยอะไรล่ะแล้วเป็นคุยอะไรอ่ะ แล้วเป็น
นี่ไง ปังปังปัง นี่ไงกูปาคืนกูเก็บคืนไป
ดาบดาบจะสู้ลูกปืนว่ะ
เฮ้ยเฮ้ย
ปลาคืนเนี่ยกูเก็บคืน ปลาคืนเนี่ยกูเก็บคืนอ๋อเหี้ย
เดี๋ยวไปเอาข้างล่างไป
อ๋อ
ปาใส่หัวมันเดียว
เฮ้ย
นี่ไงสัตว์
ไม่มีอาวุธ
ไม่ต้องใช้
ดาบคู่อ่ะ
ปิ้ง
ปลาคืนแล้วกูเก็บคืนโอ้ยไอ้เหี้ยไม่ได้กู
นี่ไง บอกแล้วตอนนี้กูไม่ให้เกียรติ
เหี้ยได้กูไม่ได้กูได้ตัวอื่นได้สัตว์นี่ไม่ค่อยค่อยโหดกินกัน อ่าได้
มีแต่ตัวไม่เคยเล่น
นี่
ได้ไม่ได้หรอก
ว้า
ไอ้ควาย
เฮ้ย
อ้าวหอกสุนทร
อ้าวโอ้ยเยี่ยมสุนทร
เฮ้ยในนี้มีหอกสามคนเลยเนี่ย
เออมาเดี๋ยวหอกก็ละสิหอก
ศึกหอกอ่ะ
เล่นแต่หอกเอาปะ
เอาดิ
ผู้ดีย่อมไม่ขโมยอาวุธให้กูก่อน
รอดิรอหอกไอ้เชี่ยดิ
เอาเออว่ารอ
ผู้ดีย่อมไม่ขโมยอาวุธให้กูก่อนไอ้ควาย
กูเป็นผู้เหี้ยเอา
หอก
แม่งพูดแม่งไม่ผู้ดีเลยไอ้เหี้ยนี่
เหี้ยไม่ใช่หอก
เอาเรื่องต่อย
กูต่อยแม่งเลยแม่ง
นี่ไงกู
กันนะพี่ทำไม
แม่งไม่ผู้ดีไม่ผู้ดีเหรอ
ได้หอกเลยควายคุย
รอหอกรอหอกรอหอกไม่เป็นเหรอ
ดีดีไม่ให้ไม่ให้ไม่ให้
กูได้หอกแล้ว
ไม่ใช่ผู้ดีไม่ใช่ผู้ดี
<laughs> ผู้ร้าย
เป็นผู้ร้าย
เอาไอ้เหี้ยกูดูผิดตัว
เห็นหรือเปล่า
ไม่
เนี่ย
มาหอกกูมามามึงอะ
เพลง
เปรียบแม่งเลยไอ้สัตว์ผู้ร้ายกูผู้ร้าย
เพลงขึ้น อ้าวเฮ้ย
ผู้ร้ายนะมึงนี่
อ้าวเฮ้ ย
อ๋อ
เป็นเกียร์เป็นเกียร์เลยหนึ่งแล้ว
<laughs>
นี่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 
นี่ไง
มึงไม่ยอมผู้ดีเหรอไอ้สัตว์ เฮ้ย
เป็นร้ายเทร้าย
มึงไม่ยอมผู้ดีเหรอ
เฮ้ยมึงเปลี่ยนอาวุธดิ
ตบหัวแม่งเลยเสือ
เสือเป็นผู้ร้าย
นี่ไงหลบได้อะ
เป็นได้ก็แค่นั้นเอาไป
หลบหลบ นี่นี่ลงไป
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
ยังไม่ลงอีกเหรอ
กูเก่งไง
ฟาด คุยไร เงือก เกาะก่อน โดด โอ๊ย อะไรมึง
อะไรมึงไอ้เหี้ย
อ้า
ต่อย
นี่ไง
ต่อย
กูเหลือเลือดหนึ่ง
มากูได้หมัดแล้ว โอ้
กูเลือดหนึ่งกูจะไม่ยุ่ง
ฮ่าฮ่าฮ่าใครลงไปเลย
อา ไอ้ควาย
เลือดหนึ่งจะไม่ยุ่งกูบอกกูจะไม่ยุ่งมึงอย่ามาก็ต้องกูดิ
นี่ไงแต่กูยุ่งไงกูเป็นวายร้าย
มันไม่ดูกูอย่า
เป็นวายร้ายโอ้ยเหี้ยโอ้ยโอ้ยโอ้ย
ไฟร้าย
โยโยโยควยอ่ะโอ้ย
ไฟร้าย เออ นี่ลงไป
ไอ้เหี้ย
มาลองเจอกูข้างล่างดีกว่าเจ เฮ้ย ฟาดหัว นี่ไงลงทั้งคู่
อ่า เอาเฮ้ย
ฟาดหัว
อ๋อ
<chuckles> เอาไม่ลงไปเลยจริงๆด้วย เฮ้อ อะ จุบหลบ ว้าว
ว้าวว้าว
โอ๊ย ๆ ๆ ไม่เกลียดไม่เกลียด
กูโดดไปแล้ว
ไม่เกลียด
ว้าวว้าวว้าว
โอ๊ย ๆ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  หือ คอปเตอร์ไม้ไผ่ เฮ้อ
อะไรมึง
เสร็จกูแล้ว อะจู้
ไอ้พี่อะไรเนี่ย
นี่
หยงหยงหยงอ๋อ
นี่นี่ ลงไป
มึงอ่ะ
เสร็จกูแล้ว
เอาไอ้เหี้ย
เออ
ตก
นี่ลงไป
โอ้ย
ลงไป คอปเตอร์ไม้ไผ่
โอ้เขาเต้ไม้ไผ่
คอปเตอร์ไม้ไผ่
ไอ้ควาย หมัด
บอกแล้ว
หมัดหมัดหมัด
อ้าว กู ตัวกูก็มีหมัด นี่ไงหมัด
โอ้โห นี่ไงกูก็มีไอ้สัตว์
นี่ นี่หมัดเหี้ยอะไรนี่ นี่
โอ้ย
นี่ นี่นี่
โอ้ยโอ้ยโอ้ยเหี้ยยิบมัน
หยิบนั่น
ยิบมัน
ยิบมันเหรอ
อะจู้
เสือชีโต๊ด
อะไรมึง อะไรมึง อะไรมึง
ไอ้ควายยุใส่นวมมึงเจ๋งแจ๋วมากเลยสัตว์
เสือชีโต๊ดสู้ๆเว้ย
เออเจ๋งแจ๋ว เจ๋งแจ๋ว
เสือชีโต๊ด
อะจู้
นี่ไงเจ๋งแจ๋วเหยียบหัวลานลาน
อุ๊ยเหี้ยเอ้ย <chuckles> มา อะจู้ เฮ้ยเหี้ย
นี่ไง
รีบจบกันเถอะ นั่นไงได้เวลาตายแล้ว
ด้วยความตายของเจ้ายังไงล่ะไอ้ลาด
อ้าว พูดแบบนี้ ปาเลยเหรอหน้าแม่งเลยนี่
เฮ้ย
ชก ฟาดหัว เฮ้ย เสร็จกูแล้ว
เฮ้ย
โอ้ยยังยังยัง
เสร็จกูแล้วเสร็จกูแล้ว
เฮ้ย
โอ้ย
คอปเตอร์ไม้ไผ่
ของกูจะได้ไอ้ควายเขา
คอปเตอร์ไม้ไผ่
เอ้ย
เตือนกาก
คอปเตอร์ไม้ไผ่
โอ้
เฮ้ย
เสียบ เตะหยอดนาเสียบ
เฮ้ย
เตะอุ้ย
ฟาด
เสียบ
เสียบ แทง
ไอ้ควายยัง
ฟาดหัว
เฮ้ยใครจะชนะมาดู
ยัง
มาดิ
กันครับ
เกียบแมงกีบระเบิดโยน
เฮ้ย
แทงแทง
ถอยถอยหยงหน่อยหยงหน่อยซิกแซกซิกแซก
ไอ้คอร์สมาแล้วว่ะ
ลงมาปุ๊บโยน
นี่ อ้าว
ร้อยเรียบร้อย
อ้าวเฮ้ยเขาต้มไม้ไผ่
เอาเตะ
อัดจู้
อะไร
เอื้อ
เอ้ย
อะไรมึง
ศึกตัดสินมันอยู่ตรงนี้ไอ้เหี้ย
เฮ้ย ไอ้สัส
เออ ยัง
นี่ไง
ยังหลบ
ยิปมันกับเสือชีโต้ย
นี่นี่
คุยเลยอ่ะโอ
อ๋อ้ ไอ้สัสเอ้ย
เป็นยังไงล่ะไอ้โลน